ฝนไม่ได้ตกในป่าใหญ่มานานมากแล้ว สถานการณ์แย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งแม้แต่นักล่าและเหยื่อยังต้องมากินน้ำที่จุดเดียวกัน ทั่วทั้งป่าเงียบสงบราวกับสงบศึก แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทำลายความเงียบนั้น เด็กมนุษย์คนหนึ่งยืนอยู่พร้อมกับถังน้ำในมือ เขายืนดื่มน้ำอย่างสบายใจ โดยไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย สัตว์ตัวอื่นๆ ต่างจ้องมองเขาเงียบๆ ยกเว้นหัวหน้าหมาป่าเพียงตัวเดียว เพราะเขารู้ดีว่าเด็กคนนี้เติบโตมากับฝูงหมาป่า เขาเคยถูกสอนกฎของป่าไว้อย่างชัดเจนและเคร่งครัด แต่ไม่รู้ทำไม วันนี้เด็กคนนั้นกลับลืมกฎเหล่านั้นไปเสียได้ แล้วจู่ๆ เสียงคำรามดังกึกก้องมาจากภูเขา เป็นเสียงของเสือ ทุกคนในป่าต่างรู้ดีถึงความโกรธเกรี้ยวของมัน ทั้งป่าหวาดกลัวเสือตัวนี้ ดวงตาของมันจ้องมาที่เด็กคนนั้นโดยตรง ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความแค้นที่สั่งสมมานาน เพราะมนุษย์เคยทำร้ายจนตาของมันบอดไปข้างหนึ่ง และตอนนี้มันต้องการแก้แค้น แต่ในขณะนั้นบรรยากาศในป่ายังเต็มไปด้วยความสงบ มันจึงยังไม่ทำอะไร มันแค่พูดเป็นเชิงขู่ว่าหลังจากฝนตกเด็กคนนี้จะต้องตาย และพูดอีกว่าพวกเจ้าทั้งหมดมีสิทธิ์ช่วยเขา แต่ลองคิดดูให้ดีว่าควรแลกชีวิตสัตว์อีกกี่ตัวกับเด็กมนุษย์เพียงคนเดียว ไม่นานฝนก็ตกลงมา ถึงเวลาที่ทุกคนต้องตัดสินใจ เด็กคนนี้ควรจะอยู่ต่อในป่าหรือควรจะไป หลังจากคิดอยู่นาน เด็กชายก็บอกเองว่าเขาจะจากไป แต่ราชินีหมาป่ากลับห้ามไว้ เพราะนางรักเขาเหมือนลูกแท้ๆ นางไม่อยากปล่อยให้เขาไป จากนั้นเสือดำก็ปรากฏตัวขึ้น และบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เด็กคนนี้จะต้องกลับไปอยู่กับมนุษย์ แม้ราชินีหมาป่าจะเสียใจ แต่นางก็ยอมปล่อยเขาไปเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเอง เด็กชายและเสือดำจึงออกเดินทางด้วยกัน พวกเขาข้ามน้ำตกเดินผ่านภูเขาสูง แต่ตลอดทางเด็กชายเงียบตลอดไม่พูดอะไรเลย สีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าอย่างเห็นได้ชัด แล้วจู่ๆเสือดำก็บอกให้เขาหลบลง เพราะเสือตามมาทันแล้ว เด็กชายเริ่มวิ่งสุดชีวิตเพื่อหนีเอาตัวรอด เสือดำกระโจนเข้าใส่เสือเพื่อขัดขวาง แต่เสือนั้นแข็งแกร่งมาก เพียงแค่หนึ่งหมัด เสือดำก็ล้มลงทันที จากนั้นเสือก็พุ่งเข้าใส่เด็กชาย ในจังหวะนั้นเอง ฝูงควายป่าก็พุ่งผ่านเข้ามาพอดี พวกมันกระแทกเสืออย่างแรง เด็กชายรีบใช้โอกาสนี้หนีเอาตัวรอด โดยไม่ทันคิดเขากระโดดลงไปในแม่น้ำที่แห้งแล้ง ฝูงควายก็พุ่งกระโดดตามไปติดๆ เด็กชายเอาตัวรอดจากควายได้อย่างหวุดหวิด แต่แล้วเสือก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งตรงหน้าเขา ตอนนั้นเอง เด็กชายรู้สึกว่านี่คือจุดจบของเขาแล้ว แต่ในจังหวะคับขันเขาคว้าหัวควายตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ แล้วเกาะไปพร้อมกับฝูงควาย เสือทำอะไรไม่ได้เลย เด็กชายหายไปจากสายตาของมัน เสือคำรามด้วยความโกรธจัด เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เหยื่อของมันหนีรอดไปได้ แล้วคุณล่ะชอบสัตว์ตัวไหน